สวัสดีครับนะมาดู action นะครับ เพชรบุรีหนึ่งปรับโฉมนะครับนะนะ ดูการตบน้ำครับปั่นไม่ต้องเร็ว นี่ครับนะ ปั่นสบายๆครับ เน้นเสียงเลยนะนะ สี่จุดห้า เซนเบ็ดสองโอ เดี๋ยวผมจะปั่นเร็วให้ดู กับกบกระโดดสามเหลี่ยมนะครับ เพชรบุรีหนึ่งปรับโฉมใหม่นะครับนะเปิดตะกร้าให้แล้วนะครับ ดู action นะครับ ยิ่งตียิ่งมันนะครับนะเวลาออกหมายเนี่ยถ้าเหยื่อออก action เต็มที่นะครับมันที่สุดเลย ได้ตัวไม่ได้ตัวไม่รู้นะครับ action เหยื่อออกเต็มที่ นี่ครับสนใจก็จับจองได้เลยนะครับนะนะกับกบกระโดดสามเหลี่ยมเพชรบุรีหนึ่งนะครับปรับโฉม มันจะช้า สปริงใช้ได้นะครับนะเหยื่อค่ายนี้สปริงใช้ได้นะครับกบโดดตัวนี้นะ เอาฝากผลงานด้วยนะครับกบกระโดดสามเหลี่ยมเพชรบุรีหนึ่งปรับโฉมนะครับ